สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะฮะ เจอกันอีกแล้วครับผมกับวันจันทร์ที่ 26 กรกฎาคม 2564 นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับวันอาทิตย์ผ่านพ้นกันไปแล้วได้พักผ่อนกันหรือยัง นะฮะบางท่านก็ทำงานแล้วนะครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับขอให้พี่ๆทำงาน อย่างมีความสุขนะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปไหนก็อย่าลืมสวมแมสล้างมือกันบ่อยๆนะฮะ ที่สำคัญอย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะฮะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฮะ บางท่านปวดหัวตัวร้อนนะก็พักผ่อนเยอะๆนะฮะ วันนี้นะครับเจอกันวันจันทร์นะกับผม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขหรือว่าน้องบูมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลกันเลยนะฮะ เมื่อวันอาทิตย์เป็นยังไงกันบ้างได้ติดตามได้รับชมกันบ้างหรือเปล่าฮะ ก็ใครคอมเมนต์ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับท่านผู้ชม นะฮะก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยคอมเมนต์กันเลยนะดูกันอย่างเดียวเลยนะฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูผล ฮานอยปกติกันก่อนเนาะ ออกอะไรครับ38071นะฮะสำหรับชุดฮานอยปกตินะฮะ38071เรามาดูนะฮะว่าชุดวินนะฮะ ชุดวินมา0แล้วก็มา8นะครับตัวแรกกันเลยจ้ะตบมือให้หน่อยครับ แล้วก็ชุดเจาะนะฮะมาวิ่งรูท8นะครับให้8เม็ดเดียวนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับท่านใดติดตามรับชมตบมือด้วยจ้า ต่อมานะครับเป็นชุดฮานอยพิเศษครับผม ชุดฮานอยพิเศษนะฮะออก35633ครับ35633จากการวิเคราะห์ไปก็มาวิ่งรูท5ให้5เม็ดเดียวนะฮะ แล้วก็มา56ตรงๆกันเลยจ้าตบมือกันด้วยครับ นะฮะแล้วก็ฮานอย VIP นะครับผม ฮานอย VIP นะครับออก69166นะฮะ691มาวิ่งรูท1แล้วนะฮะ69166นะฮะมา19นะครับ แล้วก็61เนี่ยลากเข้า3ตัวโต๊ดนะ ถ้าท่านใดลากนะฮะแต่ถ้า นี่ครับก็เข้าโต๊ดอยู่แล้ว619ตบมือกันรัวๆเลยจ้า นะครับแล้วก็ชุดต่อมาเนี่ยจะเป็นลาวสตาร์ครับผม ลาวสตาร์นะฮะออก90769นะฮะจากการวิเคราะห์ลาวสตาร์หลุดครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดู กันวันจันทร์นี้ครับผม ก็รับชมกันต่อเลยจ้า เริ่มต้นที่อะไรกันก่อนดีครับก็น่าจะลาวสตาร์นะฮะ วันที่เท่าไหร่ครับ26กรกฎาคม2564ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ออกรอบเวลา 15:45 น.จากการวิเคราะห์ผมคิดว่า1แล้วก็2นะฮะ17 12 18 28 23 25ปิดท้ายด้วย19 29นะครับ3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ5 1 7 5 1 2 5 1 8ครับผม หลักร้อยให้5ตัวเด่นให้1นะฮะ การวิเคราะห์ลาวสตาร์จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะชุดต่อมานะครับก็จะเป็นฮานอยพิเศษนะฮะฮานอยพิเศษเมื่อวานเข้า56ตรงๆเลย เรามาดู26กรกฎาคมวันจันทร์นะครับ2564ฮานอย พิเศษนะครับออกรอบเวลา 17:30 น.โดยประมาณนะฮะจากการวิเคราะห์ นะครับวันนี้3นะฮะท่านผู้ชม32 34 37 55 64 82ครับผม ปิดท้ายด้วย35แล้วก็36นะฮะ3ตัวครับ832 834 837นะครับ หลักร้อยให้8ตัวเด่นให้3จ้ะ การวิเคราะห์ฮานอยพิเศษจบลงไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับเรามารับชม ชุดฮานอย VIP แล้วกันนะครับ ฮานอย VIP ครับผม VIP ออกรอบทุ่มครึ่งนะฮะจากการวิเคราะห์ผมคิดว่า0แล้วก็1ฮะ09 08 01 18 12 17ปิดท้ายด้วย0715นะครับ3ตัวนะฮะ209 208 201ครับผม หลักร้อยให้2ตัวเด่นให้0จ้ะ การวิเคราะห์ฮานอย VIP จบลงไปแล้วนะครับ ต่อมานะฮะเราจะมารับชมฮานอยชุดวินกันก่อน เมื่อวานเนี่ยชุดวินเนี่ย เข้านะฮะ08กันเลย ฮานอยชุด วินนะฮะ9 0 1 6 2นะครับท่านผู้ชม 90 91 96 92 01 06 02 16 12 62นะครับ นะฮะ3ตัวลองจับกันเอาดูนะจ๊ะ แล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับจะเป็นชุดเจาะครับผม วันที่26กรกฎาคม2564ฮานอย ชุดปกติเนาะ นะครับออกรอบเวลา 18:30 น.นะครับ จากการวิเคราะห์ผมคิดว่า6ครับ 6 2 6 0 6 5 5 3 5 2 5 8ปิดท้ายด้วย6 7แล้วก็6 1นะฮะ3ตัวนะครับ8 6 2 8 6 0 8 6 5นะครับ หลักร้อยให้8ตัวเด่นให้6การวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า